يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ในเรื่องใกล้ตัวที่ถูกลืม เราพูดคุยกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าชีวิตของผู้ศรัทธานะครับ เรา จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเมื่อก่อน นะฮะสมัยก่อนนะอาจารย์ฮะ เรา อาจจะได้รู้เรื่องราวต่างๆสมัยก่อนนะเดินขึ้นบ้านนี้เดินลงบ้านนู้นนะฮะวันอาชูรอกินกันไอ้หนำสำราญนะฮะอาจารย์นะกินอย่างอิ่มหนำสำราญเลยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะเรานั้น รู้ว่าการที่ เข้าใจนะครับว่าวันอาชูรอนะเป็นวันที่นะสนุกสนานรื่นเริงนะฮะเป็นวันนะเหมือนกับเป็นว่าเป็นวันกินน่ะ วันกินของพวกเรา แต่พอเรามาอะไรฮะ มาเรียนรู้อัลลอฮ์วันอาชูรอเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรานะ ถือศีลอดอ้าว กลับตรงกันข้ามกับที่เราปฏิบัติเลย นี่แหละเราก็จึงบอกว่า นี่ไงล่ะเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราต้องรู้ว่า ชีวิตของผู้ศรัทธามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อเรารู้ของถูกแล้วว่ามันเป็นแบบไหนอ๋อที่มาที่ไปว่าท่านนบีน่ะสอนให้เราถือศีลอดนะในวันอาชูรอ อัลลอฮ์เราอยู่ไปกวนอาชูรอกินกันในวันนั้น นะก็กลายเป็นว่าอัลลอฮ์เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะจากสิ่งที่เรามาก่อนความเข้าใจของเราเดิมๆนะฮะในการที่เราไม่รู้เราอาจจะเข้าใจผิดพอตอนนี้เรามามีตัวบทมีหลักฐานว่าอัลลอฮ์เราเนี่ยผิดแผกแตกต่างไปจากนะ ไปจากซุนนะห์ของท่านนบีเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยเราสมัยก่อนอัลลอฮ์คนไปทำฮัจญ์นะถึงแต่คุมฮิญาบนะคนที่ไม่ได้ไปตามฮัจญ์ไม่ต้องคุมฮิญาบหรอกนะเราเข้าใจเมื่อก่อนเข้าใจอย่างนั้นจริงๆแต่ปัจจุบันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เราเข้าใจแล้ว ว่า ผู้ศรัทธาเมื่อจะออกจากบ้านของเขาจะไปไหนมาไหนต้องคุมฮิญาบเรารู้ว่านี่เป็นบทบัญญัติคุณจะทำฮัจญ์มาแล้วหรือไม่ทำฮัจญ์ก็ตามแต่เมื่อจะออกจากบ้านหรือว่ามีแขกมาบ้านนะคนที่ไม่ใช่นะครับมะฮรอมของเราเราต้องปกปิดมิดชิดปกปิดเอาเราะห์ของเราอย่างมิดชิดนี่เราอะไรครับเราเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อัลลอฮ์พอใจเมื่อมี ตัวบท ที่อิสลามได้มาสอนเรา
ครับ
นะก็อยากให้พวกเราได้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันทำให้เราเกิดผลดีและได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่น
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มนุษย์เราเนี่ย เป็นผู้ที่เหมาะสมในการที่จะแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงมากที่สุด
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะมองในส่วนไหนของร่างกายภายนอกก่อน ก็พร้อมในการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเช่นอย่างเราเดินไปนะครับ เราพร้อมในการที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อือฮึ
เราพร้อมในการที่จะย้อนกลับมันสะดวก ทุกอย่าง ฉะนั้นการกระทำอะไรที่ผิดเนี่ย
ครับ
ที่เราก้าวเดินไปผิดทางก็อาจจะทำให้เราเกิดอันตรายเนี่ย
อืม
สามารถที่จะหยุดและก็ยั้งได้
อืม
ในเรื่องการที่จะแก้ไขมาเนี่ย
ครับผม
มนุษย์ที่เหมาะสมที่สุด
อืม
นะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเอา
อืม
วิ่งไปแล้วไม่มีเบรกเลยไม่ใช่
เบรกแตก
เบรกแตกวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวก็รู้ว่ามันผิดแล้วก็ต้อง
<laughs> นะ
ลงไปต้องไปอายนะไปไม่ใช่
อืม
มนุษย์ก็หยุดได้แก้ไขได้
ครับผม
ถามว่าตรงไหนที่มนุษย์จะยับยั้งไม่ได้
อืม
ในเรื่องไม่ดี
ครับ
ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะมีอะไรบ้างที่แก้ไขไม่ได้
อืมนั่นนะสิ
เห็นไหมเพราะว่าท่านนบีนี่ได้กล่าวยืนยันว่า
ดังนั้น อืม
กุลลุบะนีอาดัมคอตอวะคอยรุลคอตออีนัตตะวาบูน
อืม
มนุษย์ทุกคนนั้นมีความผิด
ครับ
แต่ถ้าว่าคนผิดที่ดีที่สุดคือคนกลับเนื้อกลับตัว
อืม
ก็หมายว่าแก้ไข ว่าอะไรบ้างที่แก้ไขไม่ได้อะ
อืมไม่มีฮะเราต้องมีสิทธิ์
อ้าวลองดู เวลาทีในเรื่องที่ผู้คนพูดในแก้ไขแล้วเราแก้ไขได้หมดทุกเรื่อง
<laughs> อืม
แต่เวลาที่อัลลอฮ์พูดในแก้ไข
อืม
เรากลับ โอ้จะแก้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผม
มีทีท่าออกมาที่ฝ่าฝืน
อืม
เช่นคนหนึ่งปลูกบ้านมีใครเดินผ่านมาบอกคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะสีนี่ทาดูแล้วไม่สวยพอคนนั้นเดินเลยไม่ทันจะถึงบ้านเลยทางนี้แก้ไขแล้ว หมดไป
<laughs>
3-4 แสนแก้ไขได้เฉยเสียตังค์ด้วย
เออ ครับ
แต่คนนี้ไปเล่นการพนัน เสียตังค์ด้วยซ้ำ
ครับ
อัลลอฮ์บอกให้แก้ไข
เออ
กลับมาสู่สิ่งดีๆรอซูลบอกว่าสู่สิ่งดีๆ
อืม อืมว่าการพนันการพนันขันต่อนะเป็นสิ่งที่ต้องห้าม
ครับ กลับไม่แก้ไขกลับมาแก้ไขแล้วได้ดี
อืม
ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าไม่ต้องเสียตังเงินเนี่ยไม่ต้องเสียทอง
กลับไม่แก้ แต่ว่าของเราเนี่ยบางที
อืม
คำว่าแก้ไขเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาเหมือนของเก่าไม่ได้เหมือนได้แต่ของเก่ามันถูกต้อง
อืม
เช่นคนหนึ่งทำสิ่งที่ถูกดีๆมาแล้วเคยเป็นคนเคร่งครัดในครอบครัวอะไร
ครับ
แล้วก็เป็นคนรับผิดชอบดีอยู่ๆมาก็เลยเถิดไป
อืม
คนนี้ก็ต้องแก้ไข
ต้องกลับมาอยู่จุดเดิม
เรามาจุดเดิมเขาเรียกว่าเปลี่ยนใหม่เอาอย่างเก่า
<laughs> เปลี่ยนใหม่ให้ของเก่า
ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่เอาอย่างเก่าให้กลับมาอยู่สภาพเดิม
เปลี่ยนใหม่เอาอย่างเก่า เออ ครับ
นะครับ
อืม
ฉะนั้นอันนี้เราก็จะต้องมีความเข้าใจว่าเปลี่ยนแปลงของเราน่ะจะย้อนหลังหรือจะเดินหน้าก็ตามเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง
ครับผม
คนเรานะครับไม่รู้จักที่จะเปลี่ยนไปหาของดีนี่นะครับ
อืม
แน่นอนเหลือเกิน คนเรานี่จะผิดธรรมชาติ
ผิดธรรมชาติใช่ครับ
เราดูธรรมชาติของคนเรานะครับไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ย
อืม
โอ้โหหยิบมาเนี่ย ตัวหนึ่งที่เราต้องการโอ้ยนี่ไม่ได้ตัวนี้ไม่สวยตัวนี้ขาดเอาวางไว้ไปเอาเปลี่ยนใหม่เอาใหม่เปลี่ยนใหม่
อืม
คือที่เปลี่ยนอยู่หยิบไม่ได้หยุดอ่ะถามว่าเปลี่ยนเพื่อเจ้าของดีใช่ไหมเจ้าของดีฉะนั้นการกระทำเมื่อเรารู้ว่าของที่กระทำไปไม่ดีทำไมเราไม่ทิ้งไปแล้วก็เพื่อที่จะไปหยิบของดีเพื่อที่จะไปทำของดีด้วย นะครับทีเสื้อผ้าของเล็กน้อยแล้วหยิบแล้วหยิบอีกกลัวจะไม่ได้ของดี
อืม
ทิ้งแล้วทิ้งอีกเอาเลือกไปจนกระทั่ง เสื้อของเขาแทบจะขาด แต่เลือกอยู่นั่นแหละแค่3
<laughs>
ตัวร้อยเท่านั้นเอง
อัลลอฮฺอักบัรอันนี้ที่อาจารย์ยายาพูดนะผมนึกถึงอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับว่าวัลลซีนะอิซาฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซอละมุอัมฟุซะฮุซะกะรุลลอฮ์ และบรรดาผู้ที่นะได้กระทำในสิ่งที่ชั่วช้าหรือนะครับเขาอาธรรมต่อตัวของพวกเขาเหล่านั้นเองซะกะรุลลอฮ์ นะเขานึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานึกถึงอัลลอฮ์ได้นะฮะเขาก็ต้องนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้วัสตัฆฟะรูลิซุนูบิฮิมนะและให้ขออภัยโทษกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดบาปในสิ่งที่เขาได้กระทำวะมัยยักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์ไม่มีใครหรอกที่จะอภัยโทษให้กับเขานอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มีข้อแม้อยู่อย่างที่อาจารย์ที่ผมบอกจาก
นึกถึงอัลลอฮ์ได้
ต่อจากอาจารย์ที่อาจารย์ได้พูดว่านะอย่าคิดว่าตนเองมันแน่นอนพอนะวะลัมยุซิรรูอาลามาฟะอาลูตรงนี้แหละ เขาจะต้องไม่มีคุณลักษณะที่ดื้อดึงและดันทุรังกระทำทั้งที่รู้ว่าอันนั้นนั้น
ครับ
มันยังผิดอยู่ วะลัมยุซิรรูอาลามาฟะอาลูวะฮุมยะละมูนทั้งที่รู้นะไม่ดื้อไม่ดื้อดันไม่ดันทุรังนะกระทำทั้งที่รู้ว่าอันนั้นผิดก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ทั้งที่ตัวเขารู้ดังนั้นพี่น้องครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนพวกเรานะว่าคุณลักษณะของคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของคนที่ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนนะฮะผู้ศรัทธาด้วยกับสวนสวรรค์ด้วยกับชั้นฟ้าอะไรพื้นที่นะเท่ากับชั้นฟ้าและแผ่นดินนะคุณลักษณะหนึ่งก็คือวะลัมยุซิรรูอาลามาฟะอาลูฮุวะฮุมยะละมูน เขาจะต้องไม่เป็นคนที่ดันทุรังทั้งที่รู้ว่าผิด
ครับ
นะทั้งที่เขารู้นะดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์ที่ฉันทำไปเนี่ยการพนันที่ฉันทำไปการกินเหล้าเมายาที่ฉันทำไปรู้ว่าผิดอ๋อรู้เอาก็อย่าดันทุรังสิเปลี่ยนแปลงสินะกลับมาสู่ในหนทางของอัลลอฮ์กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพี่น้องครับถ้าเรากลับมาสู่สิ่งนี้แน่นอนฮะเราก็จะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้มีความรักดังนั้นพี่น้องครับขั้นตอนที่เราจะต้องมีการที่จะนะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองอันดับแรกพี่น้อง เราส่วนใหญ่แล้วจะไปตรวจตาชาวบ้านเขานะดูชาวบ้านเราตรวจตาตัวของเราเองว่าเราบกพร่องอะไรยังไงตรงไหนแล้วเราก็มาสรุปบทนะกับตัวของเราเองว่าเอาละนะ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะเพื่อให้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ บางครั้งเราเปลี่ยนแปลงคนนี้เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ผู้หญิงคนนี้ชอบแต่เรายังเปลี่ยนแปลงได้นะอาจารย์
ครับ
นะเราอย่าเปลี่ยนแปลงอันนี้นี้เพื่อที่จะให้เจ้านายพอใจนะเราเปลี่ยนแปลงสารพัดแต่ทำไมล่ะอาจารย์นะเราไม่เปลี่ยนแปลงกันนะเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างครับผม
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราเนี่ยนะมากมายในวันกิยามะห์ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาสให้เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเตาบะห์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม
มันเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ครับผม
คนเราถ้าหากว่า อัลลอฮฺบอกว่าถ้าไม่ให้เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยเราทำผิดแล้วก็ผิดเรื่อยไปเนี่ย
โอ้โหเสร็จเลย อัลลอฮ์
ถามมนุษย์คนนั้นถ้าเดินทางผิดเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเดินทางถูกแล้ว
และอัลลอฮ์ได้ให้เปลี่ยนแปลงน่ะนะ แค่เตาบัตตัวอัตตาอิบูมินัซซัมกะมัลลาซัมบะละอัลลอฮ์คนที่กลับเนื้อกลับตัวแค่ทำผิดมาตั้งชีวิตน่ะถ้ากลับเนื้อกลับตัว ท่านนบีบอกว่าอะไรไง เหมือนกับเขานั่นน่ะไม่มีความผิดใดๆเลยอัลลอฮ์เนี่ยเมตตามากเลย
ครับ ที่อายะห์อัลกุรอานที่อาจารย์หยิบยกไปว่าอย่าได้ดื้อรั้นในเมื่อว่าผิดแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็ตรงกับที่เรายกตัวอย่างภาษาไทยของเราตลอดก็คือว่า
อืม
จงอย่าทำตัวเป็นเรือยาวเข้าคลองเล็ก
<laughs> เรืออยากกลับก่อน
เรือยาวเข้าคลองเล็กเนี่ยหมุนไม่ได้
หมุนไม่ได้กลับตัวไม่ได้
กลับตัวไม่ได้เพราะเรือมันยาวคลองเล็กหมุนก็ติด
<laughs> ติดฝั่งคลองสองฝั่งสองฝั่ง
ฉะนั้นก็ไปเรื่อยแล้วผิดแล้วก็รู้ว่าผิดก็ไปเรื่อย
จะไปดันทุรังต่อไป
ก็จะไปเรื่อยอย่างนั้นน่ะก็คืออันตราย
อืม อ่า
คนเราถ้าหากว่ารู้ว่าผิดแล้วก็ยังก้าวเดินไปคือความหายนะ
เกิดขึ้นแน่นอน
เกิดขึ้นแน่นอนแต่นี่เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้โอกาสกลับแล้วมนุษย์เนี่ยเหมาะในการที่จะเลี้ยวกลับนะ
อ่า อืม
มันเหมาะมันง่าย
ครับผม
มีเรื่องอะไรบ้างเดียวกลับไม่ได้
ลองว่ามาดิ
เราว่ามาสิ
ครับผม
คนดื่มเหล้าเลิกดื่มได้ไหม
ได้อินชาอัลลอฮ์
แล้วเลิกมันดีกว่า
ดีกว่าประหยัด
แล้วของที่เลิกมาไอ้ที่เลิกที่ว่าผิดพลาดไปเนี่ยพอเลิกมาทำอันใหม่เนี่ยมันจะต้องดีกว่าทุกเรื่องเลยดูทุกเรื่องเลย
ถามว่าบทและก็บทบัญญัติที่อัลลอฮ์บอกว่าไม่ให้เราดื่มไม่ให้เรากินในสิ่งที่เป็นของมึนเมาเนี่ยถามว่ามันเป็นผลร้ายอะไรไหม ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยมันเป็นผลดีกับตัวเราทั้งนั้นเลย
เป็นผลดีคือกลับมาเนี่ยจะเป็นผลดีทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องและใครที่ผิดพลาดเนี่ยั
ทร พย์สินไม่เปลืองนะฮะเราก็เป็นตัวของตัวเราเองไม่พอกินแล้วมันไม่เป็นตัวของเราไปท่านู้น
ครับ
ทำลายตรงนั้นทำลายตรงนี้นะฮะสติสตังไปไหนตไหนหมดแล้วอะไรฮะทรัพย์สินเงินทองก็เป็นอะไรฮะก็เป็นที่จ่ายไปถูกต้องและครอบครัวก็กลับมาอยู่อย่างเดิมพ่อแม่ลูกก็รักกันเหมือนเดิมใครล่ะอยากมีพ่อแม่ที่อะไรฮะขี้เหล้าเมายา
ครับ
ไม่มีใครอยากหรอกนะดังนั้นพี่น้องครับมันก็เป็นสิ่งดีที่เรานั้นจะกลับหวนมาคืนสู่ในดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ต้องมองหานะครับ <coughs> หนทางที่เราจะต้องแก้ไขเหมือนกันว่า เมื่อเรารู้ว่าเราบกพร่องเราผิดเราพลาดแนวทางที่จะต้องแก้ไขมันต้องมีอะไร1ต้อง2 3 4 5มันก็ต้องอะไรฮะมีแนวทาง เรา เลิกนะลูกเราติดยานะเราก็ต้องไปดูไปหาที่ไหนที่จะมาเป็นรูปบัญญาที่ช่วยกระตุ้นให้เราเนี่ยเลิกจากการติดลูกเราติดยาบ้างลูกเราหนักใจก็มาแล้วตอนนี้และจะมีอะไรที่จะกระตุ้นให้ลูกของเราเนี่ยออกจากห่างซึ่งเราก็หา1 2 3แล้วก็ให้สิ่งที่เป็นนะยาใจของเขาด้วยให้ใกล้ชิดต่อบทบัญญัติอ่านอัลกุรอานหรือมีสถานที่ใดที่ก็ช่วยในการเลิกยานะที่ทำให้ลูกของเรานั้นนะได้นะฮะได้เลิกยาและได้อยู่กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเราก็ต้องนะฮะบากบั่นหาหนทางที่จะเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเราให้กับลูกหลานของเราด้วย
ครับเพราะการทำดีนั้นก็ถือว่าเป็นเสบียง
อือฮึ
ให้กับเราในวันอาคิเราะห์
ครับ
ฉะนั้นจากอายะอัลกุรอานวะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรอซาดิตะกวา
ครับ
พวกเจ้าจงตระเตรียมเสบียงและเสบียงดีๆส่วนในการตักวา
อืม
ฉะนั้นการที่เรามีการตักวายำเกรงต่ออัลเลาะห์ไม่ให้ถลำไปในเรื่องชั่ว คือระวังในเรื่องดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นเสบียงแล้วก็ในเมื่อว่าเรากลับเนื้อกลับตัวมาทำดีนะครับ
อือฮึ
เขาเรียกทำหนึ่งเนี่ยนะ มันได้ทำดีหนึ่งเนี่ยมันได้สาม ทีนวันเลย
นาทีอินวันได้อะไรครับอาจารย์
ทำดีหนึ่งในโลกนี้นะครับ
อือฮะ
เราอยู่ในโลกนี้ก็สบาย
ครับผม
หนึ่งแล้วนะ
ครับผม
สองแล้วก็ไปมีผลในอาลัมบารซัก
ผม มาชาอัลลอฮ์
อาลัมบารซักนี่ก็คือเอาอาลัมบารซักนี่ก็อามัลอิบาดะห์ที่ดีก็จะไปเป็นเพื่อนเราในกุโบร์
เป็นเพื่อนเขาในเมืองกุโบร์
มันเป็นเพื่อนเราในกุโบร์นี่สองแล้ว
ครับ
และสามอาคิเราะห์
โอ้โห
เราได้
เราได้สวรรค์ของอัลลอฮ์สุ
สวรรค์ของเราตกลงว่าเราทำในเรื่องเดียวในเรื่องดีเนี่ยนะ
อือฮึ
ในเรื่องดีเนี่ยมันมีผลถึงสามช่วง
สามช่วงด้วยกันเลยอัลฮัมดุลิลละห์
สามช่วงเลยอ่ะเอาดูเอาเรื่องอะไรก็ได้
อืม
เอาซะว่าเรื่องที่คนหนึ่งละหมาด
อ่ะฮะ
เรื่องละหมาดเนี่ย เราทำดีในเรื่องละหมาดเนี่ยนะในดุนยาเนี่ยก็เป็นคนดี
ค่ะ
คนที่รู้จักรักษาเวลา
ครับผม
คนที่ หมายถึงว่า กล่าวถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่มั่นอยู่ในอัลกุรอานอะไรต่างๆนะ
อืมทำให้หัวใจของเขาเนี่ย
นำหัวใจ
สงบนิ่ง
ตกลงในเรื่องนี้ก็เป็นคนดี
ครับผม
คนน่ะเป็นคนดีและถามว่าคนอื่นจะได้ผลดีไปด้วยใช่ไหม
แน่นอนฮะ
สมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนดีในกลุ่มหนึ่ง
ครับผม
คนในกลุ่มนั้นน่ะเขาก็จะเห็นในเรื่องความดีของเราเขาจะทำความดีด้วยเขาก็จะกลายเป็นคนดีด้วย
อืม อ
ก็สืรุปได้ว่านี่ในดุนยาได้แล้ว
ม
คนเนี่ยถือเป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาเพราะเขาละหมาด ละหมาดนี่เขาจะไปอิจฉาริษยาใครไม่ได้
ครับผม
เขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครคนที่อยู่ร่วมกับเขาในดุนยานี่ก็สบาย
อื
ตัวเขาก็สบายนี่หนึ่ง
มครับผม ครับผม
เราสองก็คือไปได้ในอัลลัมบารัซักเนี่ยเรื่องละหมาดก็จะไปเป็นเพื่อนสกาดก็จะเป็นเพื่อนเรื่องดีต่างๆที่ทำเนี่ย
อืม
ก็จะไปเป็นเพื่อนเราในกุโบร์
ครับผม
ละหมาดอยู่ทั้งด้านหัวสกาดอยู่ทั้งด้านท้ายอะไรก็อย่างที่มีรายงานมา
ครับ
ก็ความดีอื่นๆก็ไปอยู่ร่วมกัน
และก็ความดีนั้นเนี่ยก็สร้างความปลื้มปิติยินดีให้กับบ่าวของผู้นั้นที่เขานั้นประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีเช้าอัลลอฮ์ก็นำสิ่งที่เขานั้นจะได้รับการตอบแทนในวันกิยามะห์เอามาให้เขาดูพอเย็นมาก็เอามาให้เขาดูชื่นมื่นนะครับทั้งในถึงอะไรฮะในดุนยาเนี่ยเขาก็ชื่นมื่นกับครอบครัวคนที่ทำความดีดูดิคนรอบข้างรักไหมอาจารย์
เป็นเพื่อนเรา ครับ ครับ
คนรอบข้างก็รักนี่เป็นคนดีถามอยู่กับภรรยาเป็นไงว่าภรรยาก็โอ้โหมีความชื่นใจว่าสามีของฉันดีและลูกๆอ่ะอัลลอฮ์มีสามีมีป่ามีย่อนะเป็นแบบอย่างที่ดีฉันก็ได้ปฏิบัติตามย่อตามป๋านะเป็นคนดีในครอบครัวเป็นคนดีในสังคมผู้คนก็อยากจะคบค้าสมาคมนะถ้าเราเป็นคนเกกบเรเกเรคนเอาเรื่องเอาราวกับคนอื่นเนี่ยถามล่ะใครจะมาคบกับเรา
ครับ
นะบ้าน จะอยู่ยังไงนะเดี๋ยวก็ คนอยู่ที่บ้านนะฮะ ก็อยู่ก็ไม่ติดเดี๋ยวก็น่าจะมีเรื่องมานั่นแหละไม่นานมีคนนู้นคนนั้นนี้มาเอาคืนเอาเรื่องเรากับเราลูกเราจะอยู่ได้ไหมโอ้โหพ่อของเองเป็นอย่างนี้นะดูดิพ่อของเองเป็นนี้ติดยาเมามาเอาโหถามลูกก็อาย ตกลงชีวิตเขาอยู่ก็ลำบากฮะชีวิตเขาก็ลำบากดังนั้นพี่น้องถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมันก็เป็นส่งผลดี
ก็ลำบาก เนี่ยเพราะได้ดีนั้นตั้งแต่ในโลกนี้
<coughs> ครับผม
นะครับได้ดีตั้งแต่ในโลกนี้
อืม
แล้วก็มีประโยชน์คนดีเนี่ยมีประโยชน์
อ่าแน่นอนฮะ
คนทำตัวดีเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าทำดีแบบไม่มีประโยชน์ไม่อะไรอะไรก็ไม่ใช่
ครับผม อืม
คนเราจะทำดีต้องมีประโยชน์
ครับผม
อย่างน้อยที่สุดตัวเราเนี่ยนะ
อืม
ถามว่าทำดีแล้วก็มันมีประโยชน์คนอื่นเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ยังไงล่ะก็คนอื่นไม่ได้รับความเดือดร้อน
เนี่ย
เราทำตัวดีคนอื่นไม่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ยิ่ง อืม
เรายังไม่ต้องทำอะไรมากเลย
ครับผม
เพียงแต่ว่าเราเป็นคนดีไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันนี่ถามว่าเราก็ไม่เอะอะโวยวายใครทุกคนได้รับความปลอดภัยจากเรา
อืม อืมไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรกับคนรอบข้างเรา
อันนี้เราก็ถือว่าเราได้แล้ว
อืม นะนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับดังนั้นความการพยายามที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องอะไรฮะมีความมั่นใจอดทนบางครั้งอาจารย์บางทีนะเราเปลี่ยนแปลงโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ยอมแวะกันเลยนะใช่ไหมโดนแซวโดนอะไรสารพัดเราก็ต้องเผชิญต้องอะไรฮะต้องเผชิญกับไอ้นี่สิ่งนี้เหมือนกันใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเดี๋ยวนี้แหมเดี๋ยวนี้ทำเดินเลยแล้วนะไม่ยอมแวะกันบ้างเลยนะ เนี่ยบางครั้งนะเราก็ต้องเจอแบบนี้แต่เราก็ต้องอะไรครับตั้งใจมุ่งมั่นนะฮะที่แล้วก็อดทนที่จะไม่กลับไปในสู่สภาพที่นะ หยำเปหรือว่าสภาพที่ไม่ดีอันนั้นอีกนะในสิ่งที่เรากลับเนื้อกลับตัวกลับบัดตัวมาสู่นะแนวทางที่นะฮะถูกต้องเรามั่นใจว่าที่เราทำนะมันถูกแล้วแนวทางคือมีบทตัวบทที่มาจากอัลลอฮ์มีตัวบทที่มาจากท่านรอซูลแนวทางนี้ฉันมั่นใจว่าฉันเดินถูกแล้วแหละมั่นใจอดทนครับพี่น้องอดทนในสิ่งที่เราจะเผชิญกับสิ่งที่นะอาจจะคนรอบข้างยุแย่ชัยฏอนอาจจะยุแย่นะทำให้เราไขว้เราเขวเราต้องยึดมั่นเราต้องอดทนเพื่อที่จะไม่อะไรฮะไม่เป็นคนที่วอกแวกหลายคนนะบางครั้งนะถูกแซวถูกอะไรนิดหน่อยนะเขว <laughs> เป๋เหมือนกันฮะเพราะอะไรอัลลอฮ์ของอะไรเขาบอกนะของมันเคยอาจารย์
ครับ
นะของมันเคยก็เลยอะไรฮะมันก็อดใจไม่ได้ นะ
ตอนนี้ก็อยากจะได้ฝากให้เห็นชัดเจนอีกนิดหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เมื่อเรารู้แล้วว่าของที่เราทำไปนั้นไม่ดี
อืม
อันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งดีๆเนี่ย ของที่ดีเนี่ยมันมีรออยู่ข้างหน้าชัดเจน
อือฮึ
ก้าวเข้าไปทำได้อย่างสะดวก
ครับ
นะครับไปทำได้อย่างสะดวกมันมีรออยู่แล้ว
อืม
มันมีอยู่แล้ว ของดีนั่นมีรอบกายที่เราพร้อมที่จะไปทำได้
ครับผม
แล้วก็ทำไม่ยาก
นะฮะ
ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยครับ เรานี่มีความมุมานะกับเรื่องไม่ดีมากกว่าความมุมานะในเรื่องดี
เรื่องดีอีก
นะ
<laughs> ครับผม
เราจะพูดกันนะ
เออ
ก็พูดว่าคนที่จะ เสพยาเนี่ย
อืม มีความพยายามสูงนะ
ถามว่าต้อง เสียเงินเท่าไหร่
เออเสียเงินหลายตังค์นี่
หลายต่างแล้วก็พยายามไปเสาะแสวงหา
อืม แสวงว่าไอ้ตรงไหนที่มีปล่อยบ้าง
มี ปล่อยบ้างแล้วก็
เออ
ถ้าหากว่าพลาดไว้เจ้าหน้าที่
แล้วมันก็โดนเหมือนกัน
โดนอีก
เออ
แล้วก็ทำมีหลายเม็ดก็โดน
นะฮะโดน
ใน ค้าขายอีก
เออ
ก็ในเรื่องว่ามันลำบาก
อืม
นี่ก็คือเราก็ยังมุมานะในการที่จะเข้าไป
พอได้มาแล้วพอไปได้มาแล้วนะก็ต้องหาที่เราจะไปสอบ
นะที่
จะไปโจงแจ้งแล้วก็จะเอาโจงครึ่มไม่ได้
จะโดน อันนี้ถ้าหากว่าของดีล่ะ
มันก็ต้องหา อืม
ของดีเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราพร้อมที่ จะหยิบฉวยจะเข้าไปเมื่อไหร่
อืมก็ได้
แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
เออ
ต้องลงทุน
คนอื่นเห็นก็ไม่เป็นไรเออ
ไม่เป็นไรเขานิยมชมชอบอีก
แล้วก็ไม่ต้องไปแอบคนนู้นแอบคนนี้
แล้วก็เป็นอันตรายไหมอ่ะถามเนี่ย
เออไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองและไม่อันตรายต่อผู้อื่นอีก
คือในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
นอกจากลำบากในการกระทำแล้วเมื่อทำไปแล้วเป็นอันตรายต่อผู้อื่นด้วย
อืม อืมอันตรายต่อตัวเองอีก
อันตรายต่อตัวเองอีก
อืม
แล้วก็เราก็ยังเข้าไปถามว่ามันเหมาะสมกับเรือนร่างที่
อืม
อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเหนือกว่าสัตว์โลกต่างๆเนี่ย
อืม
ทำไมเราเอาไปเกลือกกลั้วกับสิ่งเหล่านั้น
อืมอ้าวนี่แหละเนี่ยเป็นข้อคิดนะครับ
ถ้าเกิดเราไปเกลือกกลั้วไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่างนั้นน่ะ
อืม
ตัวเรานี่ไม่น่าที่จะเป็น ผู้ที่เขาเรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะ
อืม ครับผม มันก็น่าจะเป็นอย่างอื่นนะ
ก็ จะเป็นอย่างอื่นเพราะว่า
<laughs> จะว่าไปก็ <laughs> เออ
คือพูดกันว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ย
อืม
ถามว่าจะมีอวัยวะของสัตว์ไหนที่
ที่จะประเสริฐกว่ามนุษย์เนี่ยมันมีแล้ว
ว่ามันจะยอดเยี่ยมเท่ากับอวัยวะของมนุษย์มีไหม
มนุษย์เนี่ย ไม่มีแล้วอืม
ไม่มีอ้าว ลิงอะที่ว่ามันแน่นั่นแหละแต่ในขณะเดียวกันมือของมันหรือเท้าของมันที่ว่าเหมือนมนุษย์เนี่ย
อืม นะ
คล้ายมนุษย์เนี่ยถามว่าประโยชน์ที่มันจะทำให้เหมือนกับมนุษย์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ดังนั้นในเรื่องที่ว่าลักษณะเช่นนี้นะครับเราเห็นว่าสัตว์ที่ชนิดมาแล้วที่มนุษย์ไปเอามา
อืม แล้วก็
ทั้งเข็นฆ่าทั้งเอามาทำประโยชน์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ดังนั้นที่มนุษย์ก็ตัวใหญ่กว่า
อือฮะ
แต่ว่ามนุษย์ ขอโทษสัตว์ก็ตัวใหญ่กว่าแต่ว่ามนุษย์เนี่ย
ครับผม
มีอะไรต่อมีอะไรที่มันเขาเรียกว่ามันมีประโยชน์สามารถที่จะควบคุมมันได้
อืม อืม
แต่ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเหมาะสมไหมกับการที่เราจะเอาไปเกลือกกลั้วกับสิ่งที่ไม่ดี
อือฮึ
ฉะนั้นอวัยวะของมนุษย์ทุกส่วนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาทำดีต้องทำทุกส่วนของอวัยวะ
อืม
แต่เวลาทำชั่วเนี่ยบางส่วนก็พอเยอะไปแล้ว
บางส่วนก็เยอะเยอะไปแล้วนะ
เยอะไปแล้วอ้าวเช่นง่ายๆ
ครับผม ครับผม
อ้าวทำไม่ดีเนี่ยนะครับไม่ต้องทำทุกส่วนของอวัยวะหรอก
อืม
แค่ปากไม่ดีอย่างเดียวก็
โอ้โห โหใหญ่เลยนะอาจารย์เนี่ยให้ปากไม่ดีอย่างเดียวนะครับทาง
ไปปากไม่ดีอย่างเดียวนั่นแหละมือเท้าจะทำดียังไงก็ทำไปเถอะ
นะ เออปากไม่ดีอย่างเดียวนะพานถึงครอบครัวเลย
พังไปได้
พังยันครอบครัวแล้วมันจะบางตัวเราคนเดียวนะ
แล้วจมูกบอกว่า
เออ
ปากทำไม่ดีอย่างเดียวเวลาเขาตบปากมาโดนจมูก
<laughs> น่หรอนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าการที่เราจะคิดดูตนเองนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันก็ต้องดูนะว่า
ครับ
เราเนี่ยนะต้องใช้ความอดทนความตั้งใจความยากลำบากและอีกประการที่จะอยากฝากกับพี่น้องอีกนะครับนั่นก็คือเมื่อเราคิดตั้งใจอดทนมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วอย่าลืมฮะดูอา
ครับ
อย่าลืมดูอา อย่าลืมดุอาที่เราจะต้องร้องขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะผู้ที่จะให้เรานั้นได้เปลี่ยนแปลงผู้ที่จะให้เราหันเหมาสู่ในทางที่ดีนั่นก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้แนวทางถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้นะรูปแบบไม่ดลจิตดลใจให้เรานั้นนะได้ใกล้ชิดต่อคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงยังไงมันก็ยากยังไงยังไงมันก็ไม่ได้เหมือนเช่นกับท่านกับลุงของท่านนบีอบูตอลิบนะครับที่ช่วยเหลือท่านนบีดูแลท่านนบีอยู่ตลอดเวลาแต่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะไม่ได้นะฮะ รับนะฮะในการที่จะ <coughs> ให้ท่านนั้นอยู่ในมารับมาอัลอิสลามนั่นพี่น้องครับด้วยกับการที่เรานั้นจะเปลี่ยนแปลงมาสู่ในทิศทางที่ดีเราต้องมีดุอาเพราะดุอานั้นเป็นอาวุธของผู้ศรัทธานะครับ
ครับคืออย่างนี้ขอฝากสุดท้ายเนี่ยนะครับว่า
ครับผม
ที่เราจะต้องยอมรับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เท่ากับตัวเรายอมรับ ว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความผิดพลาด ใครกล้าที่จะพูดไหมว่าเรานี่ไม่ผิดเลย
ไม่มีคงไม่มีนะ
ไม่มี ฉะนั้นในเมื่อเรายอมรับว่าตัวเราเนี่ยผิดพลาดอย่างที่นบีได้บอกเอาไว้
ครับ
แต่นี้ในเมื่อว่าทุกคนยอมรับตัวเองผิดพลาดแต่ที่การยอมรับในเรื่องเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็น่าที่จะควบคู่กัน
ครับผม
มันต้องควบคู่กันให้ได้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราผิดเราก็เปลี่ยน
ครับ
มือเราเนี่ยเราไปจับอะไรที่โอ้นี่อันตรายเราก็ปล่อยแล้วก็เปลี่ยนมาอันใหม่
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่มนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ
อือฮะ
พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อบางคนบอกโอ้ให้เลิกเรื่องนี้เธอบอกโอ้เราเนี่ยมันลำบากเหลือเกินเรื่องนี้ ไม่ใช่นะครับไอ้ลำบากไม่ลำบากนี่เราพร้อมไหม
ใช่ก็ถึงบอกว่า
ถ้าเราพร้อมจิตใจพร้อมมันก็เป็นเรื่องที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้
ครับผม
คนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้บอกว่ายังเปลี่ยนไม่ได้นี่เพราะว่า ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยน ถ้าตั้งใจเปลี่ยนจริงๆสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้
ครับผมนะวันนี้นะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเราต้องชีวิตของผู้ศรัทธาต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะดังนั้นเปลี่ยนแปลงไปที่ให้นะไปในสู่ทางที่ดีและชีวิตของเรานั้นจะราบรื่นเหมือนที่อาจารย์ได้บอกนะจะราบรื่นทั้ง3โลกนะและในนะครับในปัจจุบันนี้ทางนางอาลัมบารซักและอาคิเราะห์ชีวิตของเราก็จะรอดปลอดภัยทั้งนะหมดเลยดังนั้นขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องทุกท่านให้อยู่ในแนวทางและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจจากการเปลี่ยนแปลงของท่านวันนี้และผมและก็อาจารย์ยะยาโต้มงีต้องจากลากับท่านพี่น้องเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.